สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องอสมครับ เกี่ยวกับประเด็นหักฌกสอสม ช่วยสมาชิกเสียชีวิตนะครับ สมาคมฌกสอสมแห่งประเทศไทยนะครับ มีพี่น้องอสมถามมาว่ามีใบเสร็จให้หรือไม่ วันนี้มีคำตอบจากสมาคมมาแล้วนะครับว่าไม่มีนะครับ เนื่องจากสมาชิกมีเป็นล้าน 300,000 กว่ารายนะครับ ถ้าหากว่าสมาคมเขาจัดทำใบเสร็จรับเงินที่หัก แล้วก็ส่งทางไปรษณีย์ให้กับสมาชิก มันมีค่าใช้จ่ายค่าสแตมป์แล้วก็ค่าต้นทุนในการทำนะ ค่าทำเอกสาร แล้วก็ค่าจัดส่งอะไรมันประมาณ 5 บาทต่อราย 5 บาทต่อรายเนี่ยถ้าทำใบเสร็จแล้วส่งให้สมาชิกที่โดนหักเงินนะครับ ก็1,300,000 กว่ารายมันจะเป็นเงิน 5-6 ล้านบาทเลยนะครับ ต่อเดือน ซึ่งสมาคมไม่สามารถทำได้นะครับ แต่สมาคมให้ใช้ข้อมูลที่อยู่ในระบบออนไลน์นี่เป็นหลักฐานได้ เป็นหลักฐานแทนใบเสร็จได้นะครับ ก็คือนะครับ พี่น้องท่านใดที่เป็นสมาชิกฌกสอสมไม่ว่าจะเป็นคู่สมรสอสมเจ้าหน้าที่สาธารณสุขหรืออสมที่เป็นสมาชิกนะครับ จะมีบัตรสมาชิกนะครับ บัตรสมาชิกนี่สามารถกดเอาที่ไลน์ก็ได้ ใครเป็นเพื่อนทางไลน์กับสมาคมฌกสอสมแห่งประเทศไทยแล้วนะมันจะมีเมนูกดเข้าไปแล้วก็รับบัตรสมาชิกก็ได้นะครับ หรือจะทำผ่านเว็บไซต์สมาคมก็ได้คือตรวจสอบสถานะสมาชิก ตรวจสอบสถานะสมาชิกนี่มันจะมีให้กดพิมพ์บัตรสมาชิก ก็สามารถดาวน์โหลดมาไว้ในโทรศัพท์ได้ อันนี้ช่องทางการรับบัตรนะครับ ทีนี้ข้อมูลการหักเงินต่างๆนี่สามารถใช้แทนใบเสร็จได้นี่ ทางสมาคมเขาบอกว่าสแกน QR code ที่อยู่หน้าบัตรนั่นแหละ สแกน QR code ที่อยู่หน้าบัตรนี่ก็จะทราบว่าเดือนไหนหักเท่าไหร่ ตรงนั้นมันจะสามารถแทนใบเสร็จได้ ทางสมาคมบอกอย่างนี้นะครับ วิธีสแกน QR code ก็คือให้เราเชื่อมต่อเน็ตและก็กดเข้าไลน์ส่วนตัวของเรานะครับ พอกดเข้าไลน์ปุ๊บก็กดปุ่มสแกน QR code ครับนี่นะตามตัวอย่างเลยนะครับ ตามลูกศรแดงชี้นี่ กดปุ่มสแกน QR code ก็เอาไปสแกนที่อยู่บัตรนะครับ QR code ที่อยู่บัตร พอสแกนปุ๊บก็จะมีลิงก์เด้งขึ้นมา ก็ให้กดที่ลิงก์ครับ พอกดที่ลิงก์จะเข้าไปหน้าสมุดชำระเงินประจำตัวสมาชิก พอถึงขั้นตอนนี้ให้พิมพ์เลขประจำตัวประชาชน 13 หลักของสมาชิกเข้าไปในช่องที่เขาให้พิมพ์นะครับ พิมพ์เลขประชาชนเข้าไปนะครับ จากนั้นก็กดแถบสีฟ้าตัวหนังสือสีขาวกดเข้าสู่ระบบนะครับ มันก็จะเด้งข้อมูลเลขประจำตัวสมาชิกขึ้นมาแล้วก็ชื่อนามสกุลสมาชิก เสร็จแล้วก็เลื่อนหน้าจอขึ้นนะครับ ก็จะเห็นไอ้ที่อยู่บนสุดนี่ เห็นไหมครับนี่ จะเป็นงวดสุดท้ายงวดที่หักล่าสุดเลย15 สิงหาคม 68นี่ 393.90 ถ้าเลื่อนดูเลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆก็จะเห็น รายการหักครบ ก็จะเห็นรายการหัก ครบทุกเดือนเลยนับตั้งแต่เราเป็นสมาชิกมานะครับ นี่แหละอันนี้แหละสามารถ เป็นหลักฐานใช้แทนใบเสร็จได้นะครับ ก็หวังว่าสมาชิกฌกสอสมแห่งประเทศไทยก็คงจะเข้าใจประเด็นนี้แล้วนะครับ นอกจากนี้ การเข้าดู ยอดหักนะครับ ตั้งแต่เราเป็นสมาชิกมาจนถึงปัจจุบันนี่ ยังสามารถเข้าดูทางไลน์ได้ ใครที่เป็นเพื่อนทางไลน์กับสมาคมฌกสอสมกดเข้าไลน์ตรวจสอบ ข้อมูลตนเองได้ ตรวจสอบการหักย้อนหลังตั้งแต่เป็นสมาชิกมาจนถึงปัจจุบันนี่ มันจะมีข้อมูลทุกเดือน เดือนไหนหักได้ไม่ได้มีหมดในนั้นเดือนไหนหักได้ก็คือเขาบอกว่าหักสำเร็จนั่นแหละก็เป็นหลักฐานว่า ก็เป็นหลักฐานแทนใบเสร็จได้นะครับ นอกจากนี้นะครับสมุดบัญชีธนาคารธกส.ที่เรารับเงินค่าบริการนั่นแหละ ที่หักฌกสอสมนั่นแหละครับ ปรับสมุดดู รายการที่โดนถอนเงินออกจากบัญชีธนาคารที่หักไปสมาคมนั่นอันนั้นก็ยังเป็นหลักฐานแทนใบเสร็จรับเงินได้นะครับ ก็หวังว่าพี่น้อง ที่เป็นสมาชิกฌกสอสมแห่งประเทศไทยก็จะเข้าใจประเด็นนี้แล้วนะครับว่า สมาคมไม่สามารถออกใบเสร็จและส่งไปให้ท่านถึงบ้านได้เพราะ สมาคมมีค่าใช้จ่ายประมาณ5 บาทต่อ1รายสมาชิก1,300,000เกือบ400,000รายแล้วครับตอนนี้ เดือนหนึ่ง6 ล้านกว่าคงไม่ไหวครับค่าใช้จ่ายนะครับเพราะนั้นหลักฐานอยู่ในระบบออนไลน์ นั่นแหละใช้แทนใบเสร็จได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ